สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 28 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Thorn พระเครื่องนะครับ สำหรับลูกค้าหรือ FC ท่านใดนะครับที่ชอบพระเครื่องนะครับ ที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 099 634 1275 099 634 1275 นะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตามาหนึ่งองค์นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะครับบอกเลยว่า FC ท่านใดได้ไปนี้ ได้ทั้งความเก่าและความเดิมนะครับ องค์นี้นะครับได้ความเก่านะครับ และพระ แห้งๆหิ่งๆเลยครับ องค์นี้มีหลุดมีหลงแน่นอนครับ ถ้าหาก FC ท่านใดชอบนะครับ นี่เลยครับ เป็นไงครับ FC ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชาย นี่เลยครับ เราก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรง เนี่ยครับ นี่ด้านข้างก็จะเห็นมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ องค์นี้ เดิมสุดๆนะครับ เดิมสุดๆสภาพหิ่งๆเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าพระท่าน หล่อไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ แต่ได้ผิวเดิมผิวแห้งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ FC ครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ครับ เป็นไงครับ FC ครับ ผิวแห้งเดิมๆไหมครับองค์นี้เก่านะ เก่าเลยนะครับ บอกว่า FC ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ฟังราคาก่อนเลยไหมครับ FC นะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวว่าให้พี่ FC ส่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกราคากัน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ FC ครับ นี่ตานะครับ เบ้าตา มีตา มีเม็ดขี้ตานะครับ มีจมูก ติดชัดนะครับ ปากนะครับ ซอกคอนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราเจอพระที่เราชอบนะครับ ถ้าเราเจอพระที่เราชอบ เราก็ต้องจัดนะครับ ต้องรีบเลยนะครับ รีบจัด รีบซื้อ รีบคว้าไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปก่อนครับ ชักช้านะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ นี่ครับ นี่ยังเห็นนะครับ นี่ครับ เนื้อนะครับ เนื้อเขายังเห็นนะครับ นี่ครับ ยังเห็นเป็นน้ำทองอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ FC นะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ FC ครับ ดูความแห้งครับ ความแห้ง ความเก่านะครับ นะครับ นี่ครับ พระก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง นี่เลยครับ FC นะครับดูด้านหลัง เก่าจริงเลยครับองค์นี้เก่า เก่ามากครับ FC ครับท่านใดได้ไปถือว่าสุดยอดแล้วครับ พระเก่าๆแบบนี้นะครับพระเก่าๆนะครับ ดูใต้ฐานกันนะครับ พระเก่าๆแบบนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ใครไวใครนะครับใครไวใครก็ได้ไปนะครับ ใครจะมีบุญบารมีได้ครอบครองอันนั้นก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม นี่เลยนะครับ FC นะครับ ถ้าหาก FC ท่านใดชอบนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ FC นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ เอาเท่าไหร่ดีเอาแบ่งปัน FC เลยนะครับพระที่สวยเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทสภาพแบบนี้นะครับเปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงครับราคานี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับก่อนอื่นต้องบอก FC นะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้ชอบ แล้วค่อยทักมาต้องบอกว่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทาง เพราะผม ซื้อจริงส่งจริงแน่นอนนะครับ ท่านโอนจริงผมก็ส่งจริงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ มีลูกค้าหลายท่านก็อยากจะให้ส่ง เก็บปลายทางนะครับ ผมก็ไม่ได้ส่งนะครับไม่ได้รับนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเคยส่งไปหลายรอบนะครับให้ลูกค้าลูกค้าไม่รับของนะครับ มันก็ต้องเสียเวลาส่งพระประกับส่งพระไปอยู่นะครับไปกลับนะครับ ก็เลย บริการโอนมาแล้วก็ส่งของนะครับ แบบนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ FC เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับพระเก่าๆแบบนี้นะครับ คุ้มครับ FC นะครับ พระแบบนี้ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบ พระอะไรก็ต้องเราต้องดูให้ถูกใจเรานะครับ ดูให้ถูกใจเราแล้วค่อย เช่านะครับ เอาที่เราถูกใจนะครับ เราดูให้ถูกใจแล้วเราค่อยเช่านะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจก็ ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็อย่างว่านะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ชอบไอ้นั้นนะครับ ไม่ถูกใจนะครับ มันจะเสียความรู้สึกนะครับ ถ้าเราซื้อเราเช่า องค์ที่เราชอบเราถูกใจนะครับ ดูที่ผมมารีวิวให้ดูแล้วนะครับ ชอบก็ทักมาที่เบอร์ 0996341275 นะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูใต้ฐานกันนะครับ FC นะครับ นี่ครับพระเนี่ยมีความแห้งความเก่านะครับ ต้องบอกว่าพระบ้านๆนะครับองค์นี้มีหลุดมีหลงแน่นอนครับ มีหลุดแน่นอนครับองค์นี้นะครับ มีหลุดแน่นอนนะครับนี่ครับ FC ดูหน้าเลยครับ ดูหน้าเลยครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อเลยครับนี่ครับ นี่หน้าพิมพ์ห้าชายเลยนะครับองค์นี้ครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาพิมพ์ ขี้ตาห้าชายนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ FC นะครับ นี่ครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ริ้วจีวรนะครับ อันนี้ก็ริ้วจีวรสังคตินะครับ ทุกซอกทุกมุมมีความแห้งความเก่าหมดเลยนะครับ FC นะครับ เลยนะครับ วงนี้เปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ FC ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจนะครับ แล้วก็ค่อยทักมานะครับ แล้วค่อยทักมานะครับ FC ทักมาก็ ราคาต่อรองกันได้พูดคุยกันได้นะครับ ผมไหวผมก็แบ่งนะครับ ถ้าไม่ไหวเราก็ ค่อยมาจูนราคากันอีกทีนึงนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ พระมีความเก่าความแห้งนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ ยอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ FC นะครับผม สวัสดีครับ